มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคหลุดมาเต็มๆนะคะสำหรับเลขธูปบ้านศรีวิไลค่ะพี่น้องสืบเนื่องมาจากเนี่ยในฝั่งของทางด้านอาจารย์ภูศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการถ่ายคลิปนี่ล่ะถ่ายคลิปอ่าเลขธูปเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับมื้อนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันหาแนวทางวันถอพากันเก่งเลขเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วอ่าสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหกเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นมื้อหนึ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันตั้งหน้าตั้งตารอคอยบางคนบอกว่าข่อยต้องเป็นเศรษฐีบางคนว่าจังสั่นนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในวันนี้หลายคนได้แนวทางละไปคันยังบ่ทันได้คลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนก็เป็นไปได้แต่ว่าก่อนอื่นค่ะพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็ที่สำคัญอย่าสขามโฆษณาคันเป็นไปได้ สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องขอสู้เนื้อหากันเลยนะสืบเนื่องมาจากทางด้านอาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าเลขธูปบวงสรวงหนังสั้นบ้านศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะทางด้านอาจารย์ภูก็ถ่ายตัวเลขให้เฮาได้เบิ่งได้เห็น แบบจะๆแบบ ชัดเจนนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลองเบิ่งกันดีๆลองซูมกันเบิ่งคักๆเนาะพี่น้องเนาะว่าเห็นเป็นตัวเลขใดนะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
เราอ่ะ โอ้ ตายแล้ว
นั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับเลขธูปนะคะอ่าพิธีบวงสรวงสำหรับหนังสั้นบ้านศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิเห็นแบบชัดเจนแบบจะๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะคันคนที่เคยได้มีการติดตามทางด้านน้องธิดาลาวศรีวิไลหลายคนก็คือสิพากันทราบดีค่ะพี่น้องว่าน้องธิดาลาวให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับ หลายงวดติดด้วยกันก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าอิหยังแน่ล่ะ ป้ายทะเบียนรถเองก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นการที่น้องได้มีการไปล้วงไหอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ เนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับแบบหลายงวดติดด้วยกันแต่ว่าช่วงอ่าพักหนึ่งมาก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องก็คือบ่ค่อยได้มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะอันมินแอดมินก็เลยบ่ได้มีการเอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันนะคะแต่ว่าสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องทางด้านอาจารย์ภูก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเลขธูปของบ้านศรีวิไลเนาะพี่น้องใน เอฟ ซี แฟนคลับเห็นเป็นตัวใดค่ะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้แอดมินก็เห็นเป็นสามหกสองหลายคนเห็นคือกันบ่ สามหกสอง หรือเห็นเป็นตัวเลขอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบางคนเห็นเป็นอีกเป็นตัวเลขอื่นอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็เห็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องแอดมินก็ว่าแอดมินตาดีอยู่นะคะหรือว่าผู้ใดตาดีกว่านี้หรือว่าผู้ใดที่เห็นบ่คือจังแอดมินก็ลองคอมเมนต์มาเว้าจากันได้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังไดแน่นะคะพอเว้าถึงบ้านศรีวิไลแอดมินก็นี่ล่ะนึกถึงความน่ารักของทางด้านน้องธิดาลาวอ่าของพี่ไอ้เนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่ามีแต่อ่าผู้งามๆวันเถาะนะคะบ้านศรีวิไลนี่มีแต่ศิลปินที่หน้าตาดีทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงอาจารย์ผู้นำรวมถึงแม่พึ่งนำเอิ้นว่าคนที่อยู่ในครอบครัวนี้นี่มีแต่ผู้หน้าตาดีๆเนาะพี่น้องเนาะน้องธิดาลาวก็คือ เป็นสาวลาววันเถาะนะคะก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับหน้าตาผิวพรรณทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเป็นสาวลาวขนาดแท้เนาะพี่น้องเนาะหน้าตาดีสุคนค่ะพี่น้องจากที่แอดมินได้เบิ่งได้ติดตามมาเนาะพี่น้องเนาะสาวลาวเพิ่นบอกว่าส่วนมากแล้วนี่มีแต่ผู้หน้าตาดีๆนะคะก็อีหลีเด้อค่ะพี่น้องอย่างที่แอดมินได้เบิ่งทางด้านน้องธิดาลาวนะคะก็คือหน้าตาดีจริงๆหน้าตาดีแบบว่า บ่ต้องบ่ต้องไปศัลยกรรมอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะปากก็ได้จมูกก็ได้ตาก็ได้ผิวพรรณก็ได้หน้าตาจิ้มลิ้ม ตัวเล็กน่ารักจั่งซี้แหมทรงผมผมก็คือผมสวยก็คือ perfect ในตัวคนคนเดียวเสียงก็ดีอีกต่างหากวันเถาะนะคะอะไรจะ perfect ขนาดนี้ แล้วก็ขนาดนี้อายุอายุของน้องอายุเพิ่งสิสิบเอ็ดขวบเนาะพี่น้องเนาะ รู้ได้เลยว่าอนาคตนี่ไกลอย่างแน่นอน เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องกะตามนั้นหลายอย่างที่ได้ขึ้นตัวเลขให้หลายคนได้เบิ่งกันสามหกสองแต่ว่าบางคนบอกว่าเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะคันซื้อหกสองสมมุติค่ะพี่น้องคันซื้อหกสองต้องซื้อเก้าสองนำเก้าสองสองเก้าหรือว่าคันซื้อหกสามต้องซื้อเก้าสามสามเก้านำเพิ่นว่าจั่งซั้นซั้นดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะมันแม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้องแม่นความเพิ่นว่าอีหลีเด้เลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันนะคะหรือว่าผู้ใดสนใจอยากสิเอาไปใช้ทางต่างประเทศมื้อแลงนี้ก็ได้ต่างประเทศมีหลายประเทศน้อยก็มีค่ะพี่น้องมื้อแลงนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาหรือว่าผู้ใดที่จดไว้แบบแล้วก็เอาไปใส่อ่าในทางไทยมื้ออื่นอันนี้ก็แล้วแต่พิพิจารณาคือกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นล่ะนานๆทีเราจะได้เห็นตัวเลขอ่าจากทางบ้านศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็เชื่อว่า อาจจะเป็นโชคให้กับไผหลายๆคนก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เอากะโชคดีโชคหมานปังๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะกะนี่ละนะคะเรียกได้ว่าสำหรับในช่วงนี้ในฝั่งของทางด้านน้องธิดาลาวบ้านฮักศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะกะเอิ้นว่ามีแต่ สิว่าจั่งใดล่ะ มีแต่งานวันเถาะงานถือว่าเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นการที่ไปถ่าย เอ็ม วี ไปอัดเพลงจั่งซี้ไปถ่ายหนังจั่งซี้ค่ะพี่น้องก็คืองานตั้งแต่อ่างานตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะถึงวันที่สาม สามสิบพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือได้ว่าชัดเจนนะคะสำหรับในฝั่งของทางด้านน้องธิดาลาวเอิ้นว่าแทบสิบ่มีเวลาได้พักวันเถาะสำหรับในเดือนนี้จากที่แอดมินได้เบิ่งได้ติดตามสำหรับคิวการคิวงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าตามนั้นแหละค่ะพี่น้องโอ้อายุแค่ส่ำนี้แต่ว่าคิวงานหลายขนาดนี้ถือได้ว่าบ่ธรรมดาอันนี้เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเลยเนาะพี่น้องเนาะคิวงานนี้แบบปังๆรัวๆแล้วก็มารอเบิ่งสำหรับคิวการคิวงานในเดือนธันวาค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าเอาเดือนนี้ให้รอดซะก่อนนะคะตอนนี้ก็เพิ่งสิครึ่งเดือนเองเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่งสิครึ่งเดือนนะคะมื้อนี้ก็วันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะเอากาตามนั้นแหละค่ะพี่น้องอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้หลายคนเห็นเป็นตัวใดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้แต่ว่าจากที่แอดมินได้เบิ่งอ่าแอดมินก็ว่าแอดมินตาดีอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องหลายคนก็คือสิเห็นคือกันนะคะหรือว่าผู้ใดเห็นแตกต่างจากนี้อันนี้มันแล้วแต่ดวงอีหลีเด้ค่ะพี่น้องบางคนเห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งนะคะบางคนเห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งจั่งซี้แหมเพราะว่ามันก็สิจากที่ได้เบิ่งธูปเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีช่วงช่วงหนึ่งที่แบบขาดหายไปอยู่เส้นมันก็บ่ต่อกันนะคะบางคนอาจจะเห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาสามหกสองเนาะพี่น้องเนาะสามหกสองก็ตามนั้นล่ะซื้อสลับกันเด้ค่ะพี่น้องอาจจะเป็นสามสองสองสามจั่งซี้หกสามสามหกหกสองสองหกก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นล่ะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินก็ได้เอาอ่าแนวทางมาให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าหลายคนสิมักกันวันเถาะนะคะก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็อ่าหามีแนวทางอะไรมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันอีกก็สิเอามานำเสนอในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ